เอาไปไหนครับเอาไปนั่งเล่นไป<ฮ>จา้จาจ้าเอาต้าไอ้หัวเมิงเ<ฮ> <c oughs> มิง<ฮ>นะ่นะน่ะเออ

bang mang ngay bay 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 bay